เริ่มต้นฤดูหนาว ลมหนาวยังไม่แรงเท่าไหร่นะคะ และหลายพื้นที่ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอฝนด้วย สำหรับภาคใต้ต้องระวังฝนตกหนักไปจนถึงสัปดาห์หน้าเลยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของไทย อาจมีเมฆมากปกคลุมบริเวณภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาถึงค่ะ จากนั้นบริเวณประเทศไทยตอนบนฝนจะลดลงและอากาศเริ่มเย็นลง โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน ยอดดอย ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว เตรียมตัวไปสัมผัสอากาศเย็นกันได้ในระยะนี้นะคะและอย่าลืมที่จะต้องดูแลรักษาสุขภาพช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงด้วย ส่วนทางภาคใต้ค่ะ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย เมื่อลมหนาวพัดแรงขึ้น และยังมีแนวร่องมรสุมพัดผ่าน ก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ ต้องระวังฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ คลื่นลมก็จะแรงขึ้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ส่วนช่วงปลายเดือน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมต่อเนื่องไปจนถึง สอง พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมนั้นจะอ่อนกำลังลงนะคะ ทำให้มีลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้กลับมาพัดปกคลุม และมีร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนบน ก็จะทำให้ช่วงนั้นประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก แม้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็อาจเป็นฤดูหนาวที่มีฝนปนอยู่ ต้องระวังฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ค่ะ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาเล่าให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN เออ ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ